ขอให้โชคดี ขอให้มีความสุข ให้เจอแต่เรื่องสนุก ร่ำรวยทุกคนวันนี้ ไปไหนให้มีแต่คนรัก ให้มีแต่คนรู้จักรักใครใหญ่ดี เจ็บป่วยก็ขอให้หายให้ทุกคนปลอดภัยเรื่องร้ายอย่ามี สาธุคุณพระคุณเจ้า สาธุคุณพระคุณเจ้าให้คุ้มครองพวกเราให้มีแต่ความโชคดี โชคดี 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 สมัครงานไว้ก็ขอให้ผ่านให้ทุกคนได้งานที่อยากได้วันนี้ ซื้อหวยก็ให้โดนจังๆ ให้ทุกคนได้ตังค์จากการถูกลอตเตอรี่ ความทุกข์อย่าได้ความใคร่อย่ามี ความทุกข์อย่าได้ความใคร่อย่ามีขนับจากวันนี้ให้โชคดีทุกคน โชคดี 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 โชคดี